Customer Engagement Innovation นะครับเป็นกลไกที่สำคัญอีกกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนนวัตกรรมภายในองค์กร ถ้าเราบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากจะช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าแล้ว ยังเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยในการส่งเสริม ภาพลักษณ์ตราสินค้าให้กับองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ด้วยครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Grow Your Business with Innovation และคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ภายใต้หัวข้อ Customer Engagement Innovation สร้างประสบการณ์และความพิเศษให้กับลูกค้า ในการทำ Customer Engagement Innovation นะครับ ก็จะต้องให้ความสำคัญกับองค์ประกอบ สอง เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจ พฤติกรรม ทัศนคติ เชิงลึกของตัวผู้บริโภค ที่มันสอดคล้องกับลักษณะของตัวผลิตภัณฑ์ในมุมมองของการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างไร เรื่องที่สองครับก็คือการที่บอกว่าเราจะสร้าง connection ที่จะมีกับเขาได้ยังไง หลักๆก็คือการสร้างความเชื่อมโยงให้เขาอยู่ติดกับตัวผลิตภัณฑ์หรือการให้บริการของเรานะครับ ตัวอย่างอันที่หนึ่งในเรื่องของการที่ทำ Customer Engagement นะครับก็จะเป็นของบริษัท Nintendo ภายใต้กรอบหลักคิดของ Nintendo ที่เขาสร้างนวัตกรรมในลักษณะนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของตัว Experience Simplification Nintendo เป็นบริษัทที่ทำเกมขึ้นมา แล้วก็จะเน้นในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว เราจะเห็นว่าในมุมมองของตัวอุตสาหกรรมเกม เขาให้ความสนใจแตกต่างกัน ในขณะที่ Sony เน้นในเรื่องของตัว Visual กับ Audio แต่ว่า Nintendo เน้นในเรื่องของการสร้างประสบการณ์ร่วม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอา Handle เข้ามาร่วมกับการทำเกม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกพัฒนาเกมที่สามารถเล่นด้วยกันได้กับคนในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเกมเทนนิส ตัวเกมที่มันเป็นการต่อสู้ แต่การต่อสู้ของ Nintendo ครับก็อย่างที่บอกเป็นการสร้างประสบการณ์ที่เน้นในเรื่องของการที่คนในบ้านสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ ถ้าเกิดเราอยากที่จะทำ engagement กับคนที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น เราอาจจะเน้นในเรื่องของการสร้าง community ซึ่งบริษัทที่สามารถบริหารจัดการได้ดีนะครับก็คือตัวบริษัท Blizzard Entertainment ก็ถ้าเราคุ้นกันก็ชื่อเกมก็จะเป็น World of Warcraft สิ่งที่ Blizzard พยายามทำเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจในเรื่องของตัวเกมนะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามที่จะเน้นในเรื่องของตัว connectivity แต่ว่าคำว่า connectivity ของเขาเนี่ยไม่ได้จบเพียงแค่คนเล่นหรือคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เขาพยายามที่จะขยายเครือข่ายของคนเล่นให้เป็นคนกลุ่มใหญ่ทำให้คนเนี่ย engage ติดอยู่กับการเล่นเกม นอกจากการที่บอกว่าจะติดอยู่กับการเล่นเกมผ่านตัวเนื้อหา ผ่านตัวฟีเจอร์ฟังก์ชันของเกมแล้ว ยังเป็นการติดอยู่กับการเล่นเกมที่ผ่านตัว community ด้วย และตัวชี้วัดก็น่าสนใจนะครับ ตัว engagement ที่เขาใช้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวระยะเวลา ทำให้คนใช้เวลากับการเล่นเกมมากถึง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็อาจจะมองไม่ดีหน่อย ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะต้องเสียเวลาไปกับการเล่นเกม แต่ถ้ามองในเรื่องของการที่ทำ customer engagement ก็น่าจะบอกได้ว่าเขาทำได้อย่างประสบความสำเร็จเลยทีเดียว อีกรูปแบบหนึ่งของการทำ engagement เนี่ยครับเป็นการปรับหรือเป็นการต่อยอดขยาย ในปัจจุบันที่เรามีการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา บางครั้งเนี่ยคนต้องการคำแนะนำมากกว่าตัวผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตในปัจจุบันก็จะเริ่มมีตัวฟังก์ชันที่เริ่มให้คำแนะนำว่าของไปทำอาหารสามารถที่จะทำเมนูอะไรได้บ้าง แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงตัวอุตสาหกรรม retail ในปัจจุบันก็จะมีบริษัท Sephora ซึ่งอยู่ในฝรั่งเศส ในขณะที่บริษัทเนี่ยครับขายพวก personal care ขายพวก beauty สิ่งที่บริษัททำต่อยอดก็คือเปิดฟังก์ชันให้คำแนะนำทำให้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็แต่งหน้าได้เหมาะสม แน่นอนในประเทศไทยเราก็เห็นนะครับถึงเช่นเราไปเดินตามห้างเราไปเดิน Index เราก็จะเห็นว่าในปัจจุบันนอกจากการขายเฟอร์นิเจอร์แล้ว ก็จะมีฟังก์ชันของตัว Interior Designer ที่ให้คำแนะนำด้วยเช่นกัน อุตสาหกรรมพวกนี้นะครับยังมีการขยายต่อไปในอุตสาหกรรมที่น่าสนใจ เพราะกำลังจะหลีกหนีจากฝั่ง retail ที่เป็น บี ทู ซี ขยับไปเป็น บี ทู บี ที่มีการปรับใช้ในเรื่องของตัว engagement มากยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทขายเหล็กเนี่ยครับที่ปกติจะเน้นในเรื่องของการตัดเหล็กปรับขนาดมีการรีดแผ่น แต่ปัจจุบันก็มีการเปิดฟังก์ชันในเรื่องของการพยายามทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้าที่เป็นฝั่ง บี ทู บี ช่วยให้ลูกค้าสามารถที่ได้ผลิตภัณฑ์ที่เอาไปปรับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งาน สร้างตัวโรงงาน สร้างตัวโครงสร้างให้เร็วมากยิ่งขึ้น ครับ และนั่นก็คือ Customer Engagement Innovation องค์ประกอบสุดท้ายนะครับในหมวดของตัว Experience Innovation ซึ่งประกอบไปด้วย Service Innovation Channel Innovation Brand Innovation แล้วก็ Customer Engagement Innovation เรากำลังจะพยายามเน้นในเรื่องของการสร้างประสบการณ์ใหม่ สร้างประสบการณ์ดีๆ ให้กับลูกค้า ผ่านรูปแบบกิจกรรมช่องทางต่างๆ ผ่านคนรับผิดชอบที่แตกต่างกัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยคนที่ทำงานทางด้าน Marketing พี อาร์ Sales แล้วก็ฝั่ง Service จะเห็นว่าเวลาเราส่งแนวคิดในเรื่องของการที่บอกว่าคนแต่ละฝ่ายไปคิดเนี่ยแนวคิดในเรื่องของการที่จะทำนวัตกรรมก็อาจจะแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องคุมธีมของบริษัทก็คือ และท้ายที่สุดทั้ง สี่ เรื่องนี้กำลังสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้อย่างไร เวลาที่เรามองเรื่องของการขับเคลื่อนนวัตกรรมตาม function unit สิ่งที่เราจะได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น project by project แต่ถ้าเกิดเรามองภาพรวมของการขับเคลื่อนนวัตกรรมที่เน้นประสบการณ์ สิ่งที่เราจะได้ก็คือภาพรวมในเรื่องของตัวกลไกและระบบ ซึ่งอาจจะมีการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งถ้าเรามองมุมนี้นะครับก็จะเป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนนวัตกรรม ให้เกิดในองค์กรได้อย่างยั่งยืนครับ และนี่คือ Grow Your Business with Innovation ก็หวังว่าคลิปซีรีส์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับประเภทนวัตกรรมต่างๆ ในซีรีส์นี้นะครับ จะช่วยให้ทุกท่านสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้เข้ากับธุรกิจได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ